วิวรออะไรอ่ะ
ลองกันอยู่แม่ เนี่ย ซื้อมาไม่รู้มาตอนไหนเนี่ยหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
มาแล้วแม่
อ้าวทำไมแต่งตัวอย่างเงี้ย
ก็แบบว่าอยู่ในบ้านไงแต่งตัวให้มันแบบ อย่างนี้หน่อย แบบมีจุกด้วยเนี่ย
อ๋อ อ๋อเหรอ
อืมฮึ
แต่งตัวแบบสบายๆเลย
ใช่สบายสบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวมาเล่นเกมกัน
เกมอะไรอ่ะ
แม่จะพาเล่นเกม ระยะที่พวกหนูกินก๋วยเตี๋ยวอะให้พวกหนูพูดภาษาอีสานคุยกันเป็นภาษาอีสาน
โอ
ถ้าใคร้ พูดภาษาไทย อ่า ผิดค่ะ พูดภาษาไทยมา คนนั้นก็คือ โดนทำโทษตอนสุดท้าย ต้องได้ล้างถ้วย
อืม
เริ่มเลย
โอเค ได้
เอาทำไมไม่คุยกันอ่ะ
แซ่บบ่
อืมแซ่บอยู่
แซ่บอีหลีเด้อ
อืมแซ่บคักเลย ของกันคือเป็นตาแซ่บแท้ล่ะบ่ปรุงแหน่ติ
บ่
อืม บ่ปรุงจักหน่อยติ
บ่จ้ะ
แซ่บอยู่เด้อ
บ่เป็นหยัง
ปรุงแหน่
บ่
แล้วก็คนให้มันเข้ากันเด้อจ้า
มาพี่น้องมากินด้ว้ยกัน
อู
แซ่บบ่จ้ะ
ทันกินอยู่
แซ่บเนาะ
อืมจ้า
แซ่บจิบ่
อืม แซ่บ
แซ่บอีหลีเด้อ
เออแซ่บแซ่บแซ่บคักเลย
เป็นไงลูกก๋วยเตี๋ยวเป็นไงมั่ง
แซ่บอีหลี
น้องกันได้ปรุงเปล่า
แซ่บคักจ้า
บ่จ้ะ
อืม
ฮ้วย ตักบ่ขึ้นแหม
อืม
<laughs>
เบิ่งจ้าบรรยากาศงามงามจ้า เนาะ เนาะ ก็ตอบทำแม่ งามเนาะ
งาม
อืม อืม อยู่โรงเรียนแต่ละมื้อกินข้าวกับอิหยังอะ
อืม ส้มตำ บักหุ่ง
อยู่โรงเรียนหั้น
อือฮึ
อืมเอาผักบ่
บ่
เอา อืม
บ่
อืม
บ่
เอาเลยผัก
บ่
<laughs> มีเหลืองด้วยจ้ะ
นัวนัว
อืม
กันอร่อยไหม
แซ่บอีหลี
กันพูดได้อยู่คำเดียว
ใช่แล้ว
นั่น กันผิดไปแล้วหนึ่งนะเนี่ย กันผิดหนึ่งแล้วนะ
แซ่บอีหลีเด้อจ้า
ที่โรงเรียนได้กินไหมอย่างเงี้ยก๋วยเตี๋ยวมีไหมมีขายไหม ของผู้กันไม่มีขายเหรอ
มีของหนูมีขายกินซุมื้อ
ตอบสิ ผู้กันน่ะ <laughs> ผู้กันกลัวหลุด <laughs> รสชาติเป็นยังไง พี่วิวรสชาติเป็นไง ของหนูปรุงรสชาติเป็นไง
เผ็ดหวานแซ่บจ้ะ
ผู้กันน่ะ
จืดชืดแซ่บอีหลี
<laughs> แล้วเธอไม่ได้ปรุงใช่ไหม
เข้ม น้ำมันเข้ม อันนี้เป็นคลิปสองแล้วจ้ะคลิปแรกเราพาไปไหว้พระแล้วจ้ะสนุกบ่
สนุก
ไปเที่ยว ไปเที่ยวสนุกบ่บรรยากาศเป็นจั่งใดแหน่ บอกแหน่
สวยงาม
บรรยากาศหั้นนะ เข้าไปเป็นจั่งใดแหน่ เอ้าบ่ตอบอีนี่
เป็นจั่งใดอะ
เอ้าก็ไปเที่ยวนำกันอยู่เนาะ
สวยงาม
ไม่ ข้างในมันแบบ ข้างในมันเป็นจั่งใดอะไรจั่งซี้แหน่นั่นน่ะ
ชาละวัน มีชาละวันด้วยนะ
มีหยังอีก
มี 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 มีพญานาคด้วยเด้อจ้า
ติแล้วมีอิหยังอีก งามจ้า กลับมาไข่แตกเลย อืม เออ ปีใหม่จับของขวัญได้อิหยังนะ ของขวัญที่จับมาหั้นน่ะ
กาน้ำ ผมได้กาน้ำ
เอาอิหยังไปจับ
ตุ๊กตา
อืม
แซ่บเนาะ
อืม งบจักบาท งบจักบาท
120ถึง200
ฮะ
120ถึง200
รู้จักเว้าอิหยัง เอาบ่
บ่จ้ะ
นี่สิเบิดแล้วเด้อจ้ะ
เอาบ่ บ่ให้
เอาถั่วงอกบ่จ้า เอาบ่ มันเอิ้นว่าอิหยัง มันเอิ้นว่าอิหยัง มันเอิ้นว่าอิหยัง
ก็ถั่วงอกไง
ภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าอิหยัง
แซ่บเนาะ
ได้อยู่คำเดียว
เว้าอยู่คำเดียวค่ะ
แซ่บเนาะ กลัวหลงเหรอ แต่หนูฟังรู้เรื่องกันใช่ไหมลูก ฟังรู้เรื่องใช่ไหม ผู้กันฟังรู้เรื่องใช่ไหม แต่ว่าพูดไม่ได้ พูดได้เป็นบางคำ อันนี้ต้องขอบอกว่าน้องทั้งสองคน โตที่สระบุรี แต่ไปเกิดอยู่อีสาน พ่อกับแม่เป็นคนอีสาน น้องฟังพ่อกับแม่ก็คุยภาษาอีสาน แต่น้องฟังได้ฟังรู้ แต่พูดไม่เป็น พูดได้เป็นบางคำ พูดได้ไม่เป๊ะสำนวนใช่ไหมลูก
ฟังออกแต่เว้าบ่ได้แหม
ส่วนไอ้น้องพยักหน้าอย่างเดียวเลย ใครจะได้ล้างถ้วยเนาะ ผิดไปแล้วคนละหนึ่ง
อืม
พี่วิวเผลอพูดออกมา เดี๋ยวจะให้ดู ผู้กันต้นเลือต้นเลยหนึ่ง
เอาบ่สลัด มันคืออิหยัง มันเอิ้นว่าอิหยัง มันเอิ้นว่าอิหยัง
บ่รู้
รู้
บ่
มันคือสลัด มันเอิ้นว่าอิหยัง
รู้
รู้
บ่รู้
เอ้า หากะเอิ้นอยู่เมื่อกี้นี่
ถั่วงอก
อันเนี้ย
บ่รู้
ผักเหี่ยวเด้อจ้ะ ใส่เข้าไปก่อน เอาบ่ ก็ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ช่องพี่วิวกับกัน Channel แหน่เด้อจ้า ก็เป็นหากะเปิดช่องเด้อจ้า ก็ทันมีผู้ติดตามอยู่ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามแหน่เด้อจ้า เบิดไปนี่
พู่กันอร่อยไหมครับ
เบิดแล้วล่ะ แซ่บบ่แซ่บกะ
ตอบแม่สิลูก <laughs> ตอบแม่สิอร่อยไหม ตอบสิลูก
แซ่บ
อืม เดี๋ยวนะ
ได้กินผลไม้บ่
<chuckles>
ได้กินผลไม้บ่
<laughs>
เอาตอบแหม อย่าพยักหน้าแหม ตอบ อยากกินบ่ อยากกินบ่ ตอบติล่ะ เอาตอบมา
บ่
บ่ติ บ่อยากอีหลีติ เอามาเธอสิกินนำฉันบ่ อยากกินบ่ ให้ตอบใหม่ ฮะ ตอบอิหยังนะ เอาตอบติล่ะ เอาตอบติล่ะ คุณคอคุณเป็นอิหยัง หึ คอคุณเป็นอิหยังเดี๋ยวนี้ อยากกินบ่ เอาก็ตอบติล่ะ คุณบ่ตอบฉันบ่ให้คุณกินเด้อ
บ่ละ
ถ้าฉันเอามาคุณสิกินนำฉันอยู่บ่ แล้วคุณอยากกินอยู่บ่ล่ะ
บ่
บ่ แต่ฉันเอามาคุณจะกินนำฉันหั้นน่ะ แล้วคุณบอกบ่อยาก
พู่กันเอาตัวรอดดีมาก ไม่ยอมพูดเลย
ให้กินซอยอยู่บ่ อิ่มยังนี่ อิ่มแล้วเด้อจ้า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อจ้า ก็เราสองคนพี่น้องก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊าย